ครับ สวัสดีครับ ขุดหญ้ากันครับ หญ้าอย่างก็ป่ะนี่
นี่เหรอไม่รู้
ขุดหญ้าครับวันนี้ มันมีเม็ดนี่ครับ ต้องขุดออกครับ เอ๊ะก็หลงละหูนรอจีนี่อย่าง
ไม่รู้ นึกชื่อบอกออก
ทำงานนะครับ โอ้ ยาวเลยครับ ยังไม่ถึงครึ่งเลย ทำงานมันไปครับ นี่ครับ ดูข้าวโพดครับ ข้าวโพด โดนลมพัดถล่มนะครับ งอกใหม่ครับ2 วันก่อนนี่โอ้โหเหลืองแป๊ดครับ เหลือง เริ่มงอกออกใหม่แล้วครับ
ตอนนี้เราก็คือกับสภาพดีกว่าเพราะว่า โดนพายุ
พายุลม ทำงานครับทำงาน ทำงานไปเรื่อยๆครับไม่ทำก็ไม่ได้ตังค์ครับ <laughs> มาหาตังค์ครับต้องทำงาน
ปัดเออ เด็กก็จะอ้วนที่สุดเลยนะ ไอ้กูติดแต่เงินกูจะตัวอยู่เนาะของคนละตื้อ
ต้นอ้อยครับที่นู่นนะครับ ล้มหมดครับล้มไปมาไปมา ล้มทับกันนะครับ นี่ครับเรือจะขนมาทิ้งตรงนี้ครับนี่ เห็นไหมครับนี่ หน่วยมันนะครับ ดู ยาวไปถึงนู่นนะครับ โอเคครับทำงานต่อกันนะครับสวัสดีครับฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ กดติดตามช่องผมด้วยนะครับขอบคุณทุกคนที่มา รับชมด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ ครับ สวัสดีครับ